ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับเบลล่าราณีและณิชาณัฏฐณิชาครับ โอ้โหนะ อลังการงานสร้าง
โอ้โห
และแน่นอนครับขอเสียงปรบมือกับแดนเซอร์ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหน่ารักทุกคนเลย นี่ไง นี่ขนาดคนจะเดินมาคุณยังโดนป้ายเลข10บังอยู่คุณต้นหอมคุณดูสิ
ฉันไม่ได้มีโอกาสได้แจ้งเกิดใดๆเลย
แล้วคุณหายสงสัยหรือยังว่าพรีเซนเตอร์เนี่ยคุณอยากจะถ่ายหรือไม่ถ่ายคุณได้ข้อคำตอบและข้อสรุปหรือยังครับ
ดูแล้วว่าตัวเองไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ดูเห็นแล้วชัดเลย
ครับ เดี๋ยวนะ
สายตามันรู้สึกทำไมมีออร่าที่แบบยิ้มสดใสผิวพรรณเปล่งประกายได้ขนาดนี้
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมต้องคุยกันขนาดนี้เลยเหรอครับครับ
แล้วแววตาเขาคือปลอม
แต่เรื่องจริงอ่านนี้ผมเห็นด้วยต้นหอมนะดูดีจริง
เออ ทั้งสองคนมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ก่อนอื่นสวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่งาน C-vitt 10 ปีค่ะ 10 years anniversary นะคะ สำหรับเบลนะคะพี่ต้นหอมหลักๆคือการออกกำลังกายเลยค่ะเบลจะพยายามออกกำลังกายให้ได้วันละ
ครับ
30 นาที แต่ว่าถ้าทำงานเยอะๆก็จะ cardio ง่ายๆอยู่ที่บ้านค่ะ เพราะว่าเบลรู้สึกว่าการมีสุขภาพดีอ่ะมันได้ทั้งกายและได้ทั้งใจด้วย
อ๋อ
ดีทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอก
ถูกต้อง
ในขณะที่เรากินมื้อละ30 นาที
<laughs> ชีวิตช่างต่างกันยิ่งนัก
ชีวิตต่างกันเหลือเกิน
แต่เราสามารถมีสุขภาพที่ดีได้ด้วยชีวิตไงคุณต้นหอม
เออนิชาล่ะนิชาดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ค่ะของนิชาก็คล้ายๆพี่เบลค่ะแต่ว่าแบบนอกจากออกกำลังกายแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะทานอะไรที่แบบเป็นประโยชน์หน่อยเพราะบางทีทำงานหนักมากๆแล้วก็แบบไม่มีเวลาที่จะได้ออกกำลังกายสม่ำเสมอขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องทานอะไรที่แบบว่าร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็ช่วยให้แบบ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำให้เรา
มันดีจากข้าง
ทำให้เราแบบ
ดี
ในอะ
ใช่
จากข้างใน
เนาะ
ค่ะร่างกายออกจากข้างในด้วยค่ะ
เนาะ เพราะอาหารมันสำคัญมากนะ
ทานวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองด้วย
ครับ ครับเราเนี่ยไม่ได้พักผ่อนก็น้อยอาหารยืดหยุ่นกำลังกายไม่ได้ออกก็ถึงเป็นแบบนี้คุณต้นหอม
ใช่ต่อไปจะมีชีวิตเต็มตู้เย็นแล้ว
ใช่แต่ต้องถามนิดนึงคือเดินมาเนี่ยเปล่งประกายมากๆคือผิวพรรณสวยงามผ่องใสคือวิธีการดูแลผิวยังไงบอกกับพี่สาวของผมหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวนะคะต้องขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไม่ก็ดูเปล่งปลั่งจริงจริงๆต้นหอมถือว่าผิว
เบลต้องบอกเคล็ดลับที่มาเบลต้องบอกมา
อ๋อต้นหอมจริงก็ผิวดีอยู่แล้วจะได้ดีขึ้นไปอีกไง
โอ้โห ค่ะส่วน จริงหลักๆก็คือต้องทานอะไรที่มีประโยชน์แล้วเคล็ดลับของเบลก็คือดื่มน้ำเบลดื่มน้ำเยอะมากแล้วก็ดื่มน้ำแทบจะตลอดเวลาเลยเพราะเบลรู้สึกว่าคือร่างกายเรามีน้ำเยอะใช่ไหมคะถ้าเราแบบเราดื่มน้ำเข้าไปมันจะเหมือนแบบช่วยเป็น
ครับ อืม ครับ จริง
ทั้งสองคนมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ก่อนอื่นสวัสดีทุกๆคนนะคะขอต้อนรับเข้าสู่งาน C-vitt 10 ปีค่ะ 10 years anniversary นะคะ สำหรับเบลนะคะพี่ต้นหอมหลักๆคือการออกกำลังกายเลยค่ะเบลจะพยายามออกกำลังกายให้ได้วันละ30นาทีแต่ว่าถ้าทำงานเยอะๆก็จะ
ครับ
cardio ง่ายๆอยู่ที่บ้านค่ะเพราะว่าเบลรู้สึกว่าการมีสุขภาพดีอ่ะมันได้ทั้งกายและได้ทั้งใจด้วย
อ๋อ
ดีทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอก
ถูกต้อง
ในขณะที่เรากินมื้อละ30 นาที
<laughs> ชีวิตช่างต่างกันยิ่งนัก
ชีวิตต่างกันเหลือเกิน
แต่เราสามารถมีสุขภาพที่ดีได้ด้วย C-vitt ไงคุณต้นหอม
เออ นิชาล่ะณิชาดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ครับ
ค่ะของดิฉันก็คล้ายๆพี่เบลค่ะแต่ว่าแบบนอกจากออกกำลังกายแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทานอะไรที่แบบเป็นประโยชน์หน่อยเพราะบางทีทำงานหนักมากๆแล้วก็แบบไม่มีเวลาที่จะได้ออกกำลังกายสม่ำเสมอขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องทานอะไรที่แบบว่าร่างกายเราจะแข็งแรงแล้วก็ช่วยเรื่องแบบ
ครับ อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้เรา
มันดีจากข้างใน
แบบ
ดีจากข้าง
ใช่
อะเนาะ
ใน
ใช่ใช่แบบ
ซึ่งอาหารมันสำคัญมากนะ
จากข้างในด้วยค่ะแบบทานวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองด้วย
ครับ ครับเรานี่ไม่ได้พักผ่อนก็น้อยอาหารไม่ถึงกำลังกายไม่ได้ออกก็ถึงเป็นแบบนี้ไงคุณต้นหอม
ใช่ต่อไปจะมีชีวิตเป็นตู้เย็นละ
ใช่แต่ต้องถามอีกนิดนึงคือเดินมาเนี่ยเปล่งประกายมากๆคือผิวพรรณสวยงามผ่องใสคือมีวิธีการดูแลผิวยังไงบอกกับพี่สาวของผมหน่อยได้ไหมครับอืม
เดี๋ยวนะคะมันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไม่รู้ดูเปล่งปลั่งจริงซึ่งจริงๆต้นหอมถือว่าผิว
เบลต้องบอกเคล็ดลับพี่มาเบลต้องบอกมา
อ๋อว่าต้นหอมจริงก็ผิวดีอยู่แล้วจะได้ดีขึ้นไปอีกไง
โอ้ ค่ะความจริงหลักๆก็คือต้องทานอะไรที่มีประโยชน์แล้วเคล็ดลับของเบลก็คือดื่มน้ำเบลดื่มน้ำเยอะมากแล้วก็ดื่มน้ำแทบจะตลอดเวลาเลยเพราะเบลรู้สึกว่าคือร่างกายเรามีน้ำเยอะใช่ไหมคะถ้าเราแบบเราดื่มน้ำเข้าไปมันจะเหมือนแบบช่วยเป็นแบบเป็นยา
ครับ อืม ครับ เนาะอ๋อ
แต่ว่าที่สำคัญนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเป็นเรื่องพวกคอลลาเจนเรื่องวิตามินซีด้วยที่เราจะต้องเติมเข้าไปให้กับร่างกายเบลก็มีซีวิตที่เป็นตัวคอลลาเจนก็มีหรือว่าวิตามินซีเนี่ยก็ทานควบคู่กันไปเลยทีเดียว
ครับ คืออะไรครับ อันนี้สำคัญนะ ครับ
เออณิชาล่ะณิชาเคล็ดลับของณิชาคะ
จริงๆก็ค่อนข้างจะคล้ายพี่เบลอยู่แล้วค่ะ
อืม
ก็คือดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอค่ะแล้วก็ส่งผลถึงผิวพรรณของเราด้วยแล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือทานอาหารที่มีประโยชน์ที่มีวิตามินซีที่แบบคอยช่วยสร้างทั้งภูมิคุ้มกันและวิตามินซีเนี่ยก็คือช่วยเรื่องดูแลผิวพรรณของเราเอง
ครับ ครับ
เออผิวจะแข็งแรงเนาะใส
ด้วยเหมือนกันด้วย ใช่ค่ะ
ไม่แปลกใจนะถึงดูสุขภาพดีผิวพรรณสวยใสขนาดนี้นะครับแล้ว
เป็นแบบเป็นยา
เนาะอ๋อ
แต่ว่าที่สำคัญนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเป็นเรื่องพวกคอลลาเจนเรื่องวิตามินซีด้วยที่เราจะต้องเติมเข้าไปให้กับร่าง
ครับ คืออะไรครับ
กาย
อันนี้สำคัญนะ
เบลก็มี C-vitt ที่เป็นตัวคอลลาเจนก็มีหรือว่าวิตามินซีก็ทานควบคู่กันไปนะคะ
ครับ
เออณิชาเหรอณิชาเคล็ดลับของณิชาเหรอคะ
ของหนูก็ค่อนข้างจะคล้ายพี่เบลอยู่
นี่
ค่ะก็คือดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอค่ะแล้วก็ส่วนผสมของผิวพรรณของเราด้วยแล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือทานวิตามินมีประโยชน์ก็คือวิตามินซีที่แบบคอยช่วยสร้างภูมิคุ้มกันแล้ววิตามินซีเนี่ยก็คือช่วยเรื่องดูแลผิวพรรณของเรา
ครับ ครับ
เออผิวเราแข็งแรงเนาะใส
ด้วย
ไม่แปลกใจนะถึงดูสุขภาพดีผิวพรรณสวยใสขนาดนี้นะครับแล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยมีเซอร์ไพรส์เหมือนอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะครับว่าจะมีการแจกของรางวัลให้กับคุณผู้ชมที่ดูไลฟ์อยู่ในตอนนี้ด้วยโดยที่เบลล่าและณิชาเนี่ยเดี๋ยวจะมีคำถามมาถามกัน
ค่ะ
คำถามนี้ง่ายมากๆซึ่งข้อมูลเราก็ได้บอกไปแล้วด้วย
ค่ะ
นะครับเมื่อถามไปแล้วเราจะมีเวลาให้10 วินาทีในการส่งคำตอบมาในช่องคอมเมนต์นะครับแล้วเราจะเฉลยกันไปนะครับเมื่อเฉลยไปปุ๊บเราจะให้เบลล่ากับณิชาเนี่ยได้เลือกผู้โชคดีมาคนละ5
ค่ะ
คนผู้โชคดีทั้งหมดจะมี10 คนด้วยกันถ้าคุณรู้ว่ามีชื่อคุณประกาศเป็นผู้โชคดีปุ๊บนะครับให้คุณแคปหน้าจอส่ง inbox มาใน C-vitt Fanpage นะครับเพื่อยืนยันสิทธิ์และเดี๋ยวทีมงานจะส่งของรางวัลให้ถึงบ้านกันเลยทีเดียวครับ คำถามง่ายมากคืออยากจะให้ตอบถูกแหละ
ใช่อยากแจกอยากแจก
อยากแจกอยากแจก
อยากแจกอยากแจก
นิชาคิดคำถามให้พี่อ๋องสักคำถามหนึ่ง
ค่ะก็คำถามของนิชานะคะก็จะถามว่าในโฆษณาเมื่อกี้นิชาถือ C-vitt รสชาติอะไร
โอ้โห
เออไม่ได้
ก็ไม่ยากนะจริงๆไม่ยากเลย
ไม่ยาก
จะมีใบ้ไหมจะมีใบ้หน่อยไหมหรือไม่ต้องใบ้หรอก
ไม่ต้องไปหรอกถามนะ
มันง่ายอยู่แล้วเนาะ โอเคโอเค นิชาคะนิชาอยากจะแนะนำอะไรทีมหนูบ้างไหมเนี่ย
เออ
ดูทรงแล้วเป็นไงบ้างสู้ไหวไหม
น่าจะ
น่าจะได้สัก5 วินาทีอะค่ะ
<laughs> ไม่เต็มที่
น่าจะแข็งแรงอยู่น่าจะ
พี่ที่ใส่เสื้อแมนยูบอกว่าไม่เคยเล่นนะเล่นไม่เป็นด้วย
ไม่เคยเล่นพี่สู้ตาย
เก็บอะไรไหมฮะเก็บอะไรก่อนนะโอเคพร้อมนะ
รอฟังสัญญาณที่คุณโบนะคะ
เอาเลย
สวดมนต์อยู่สวดมนต์อยู่ใจ
อ๋อชมอยู่
ใช่
ขอพรขอพร
เล่นของนิดนึง
เล่นของนิดนึงอ้าวก็ลองดูใช้วิชาอะไรก็ได้
15 วินาทีถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
ไปครับ3 2 1หมดเวลา โทษนะครับมีอาชีพเสริมหรือเปล่าปกติทำอะไรทำไมเอวเขาดีขนาดเนี้ย เฮ้ยแต่ผมจะบอกว่าจริงๆนะฮูลาฮูปนี่ผมเซียนมากนะ
จริงเหรอ
จริงผมเซียนมากแต่ว่าอันนี้คือสุขภาพมันดีได้ง่ายๆจริงฮูลาฮูปเนี่ย
ชอบกีฬามาก
โอเคครับเดี๋ยวให้น้องๆอยู่กลางแล้วเดี๋ยวให้พรีเซนเตอร์มาประกบแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวเชิญไปด้านนี้เลยนะครับโอเค อย่างที่บอกว่าจริงๆเกมนี้เราไม่ต้องการแพ้ต้องการชนะหรอกแต่ว่าอยากให้ทุกคนขึ้นมามีสุขภาพที่ดีเหมือนกันนะครับวันนี้ทั้ง10ท่านก็เลยจะมีของรางวัลพิเศษนะฮะจากทาง C-vitt เนี่ยซึ่งเบลล่ากับณิชาจะนำมามอบให้ด้วย
นะคะ มอบให้น้องเลย
ครับอ่ะเชิญเลยครับ โอ้โห เยี่ยมครับเชิญเลยครับ
ใช้ผลิตภัณฑ์จาก
ได้กันทุกคนได้กันทุกคน อันนี้ก็เป็น big pack นะเหมือนเมื่อคืน big pack ติดบ้านไว้ก็สะดวกดีเหมือนกัน ทานได้เรื่อยๆใช่เป็นไว้ยิ่งเย็นยิ่งอร่อยครับต้นหอม
ใส่ตู้เย็นไว้เลย ค่ะ
โอเค ณิชานะทำไมดูเก่งๆกับคนนั้นนะดูเขาไม่ค่อยน่าไว้ใจเลย
ค่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
อ่ะ รับของรางวัลเสร็จแล้วเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันต่อด้วยนะ